ใช้เสาอากาศตัวนี้นะครับขั้ว พี แอล เหมือนกันอยู่แล้ว เราก็เชื่อมต่อขั้ว พี แอล ใส่ได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้
สัมผัสเรื่องนั้น
จาก พี แอล ก็คือไป เอ เอ็น ที ก็คือ Antenna ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ก็คือ Transmitter นะครับ ก็คือมาจากเครื่องส่ง ก็คือตัวนี้เครื่องส่งก็คือวิทยุสื่อสาร เราก็ต่อใส่กับเครื่องส่งวิทยุสื่อสารนะครับ
อืม
เวลาเวลาเราหมุนเกลียวนะครับ ก็พยายามให้ตรงแล้วก็อย่าให้อย่าให้เกลียวนี่มันเสียนะครับ อ่าได้แล้ว หัวข้อนี้สำคัญนะครับ ส่วนมากก็คือพวกเราจะทำไม่ได้ ที่วัดผลประเมินผลมาครับ การวัดสีแดงก็คือ ซี แอล Calibrate ให้อยู่กลางครับ อันนี้วัตต์ห้าวัตต์เราก็ตั้งเผื่อไว้ เราก็ปรับมา ยี่สิบ วัตต์ ซี แอล ก็คือ Calibrate ตัวนี้ก็คือ forward นะครับ ทีนี้เราต้องการปรับเครื่องก่อนนะครับ เครื่องรุ่นนี้ โดยการปรับเครื่องนะครับ โดยการปรับเครื่อง พอตั้งเสร็จเรากดปุ๊บ เข็มจะขึ้นนิดนึง เราก็มาปรับปุ่มนี้ครับ ก็คือปุ่ม Calibrate ให้มันตรงกับเลขศูนย์ปล่อยนะครับ กด ให้ตรงกับเลขศูนย์เพื่อที่จะลักษณะ Calibrate มันจะมีปุ่ม Calibrate สีแดงอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกในการ calibrate นะครับ พอ calibrate เสร็จนะครับ พอ calibrate เสร็จ เราสามารถถ้าเอามาข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือวัดค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ เอส ดับเบิลยู อาร์ ได้ หนึ่งจุดสอง ต่อหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้ค่า power ก็คือกำลังวัตต์นะครับ เครื่องนี้ได้ประมาณ แปด วัตต์ ที่ แปด วัตต์ สเปคของเครื่องก็คือ ห้า วัตต์ แต่กำลังวัตต์เข้าไปขยายในสายอากาศ ก็คือสายอากาศตัวนี้ดีมาก ขยายได้ถึง สาม วัตต์จากเครื่องมือวัดนะครับ ก็จะได้กำลังส่ง แปด วัตต์ อันนี้ก็คือวัดกำลังส่ง ทีนี้อยากจะวัดค่า reflect ดูเหมือนเครื่องนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ขึ้นไปคำว่า อาร์ อี เอฟ ก็คือ reflect ปรับกดปึ๊บ ไม่ขึ้น ที่ ยี่สิบ วัตต์ไม่ขึ้น ลองเอาปรับมา ห้า วัตต์ ไม่ขึ้น นั่นก็หมายความว่าเสาอากาศต้นนี้ match match ก็คือพอเหมาะพอดีกับความถี่นี้มากๆ มากจนค่า reflect ไม่มี มากจนค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นแค่นิดนึง
ตีกูเสีย
ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงใช้ค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ